สวัสดีครับ Channel Osmo Production นะครับ คนบ้านาฬิกานะครับ คลิปวิดีโอนี้นะฮะ ก็จะพามาชมกับนาฬิกาอีกหนึ่งโมเดลนะครับสำหรับยี่ห้อ CATOTAC นะครับ ที่เพื่อนๆเนี่ย ได้รอชมกันแล้วก็เรียกร้องกันมามากๆนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นโมเดลเดียวกับเรือนที่แล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็นคนละไซส์กันนะครับ ตัวนี้จะเป็น Women Size นะฮะ รหัสของตัวเรือนรุ่นนี้นะครับ จะเป็นรหัส จี เอ เก้าแปดศูนย์สองแปด นะครับ ซึ่งเจ้าโมเดลที่แล้วเนี่ย ก็คือรหัสโมเดล จี เอ เก้าแปดศูนย์สองเก้า นะครับ ซึ่งจะเป็นตัว Men Size นะครับ นี่นะฮะ เทียบไซส์ให้ดูกันเลยนะครับ ตัวฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นตัวที่เรารีวิวเขาไว้รอบที่แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น สี่สิบ มิลนะฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเล็กลงมานะฮะ ในสเปคระบุว่าประมาณ สามสิบหก มิล สามสิบห้า สามสิบหก มิล เดี๋ยวเราค่อยมาลง detail นะครับ ลองมาวัดจริงๆกันดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันก่อนนะครับ เพราะว่าตัวกล่องเองก็แตกต่างกันนะครับ ให้มาไม่เหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าใช่กล่องของเขาหรือเปล่านะ แต่ว่าผมได้มาเป็นกล่องแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันก่อน ตัวกล่องเองจะเป็นกล่องแบบนี้ จะเป็นสีเขียวนะ ไม่ได้เป็นสีน้ำเงินเหมือนอันที่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวไซส์ของกล่องเองเนี่ย รู้สึกได้เลยว่ามันใหญ่กว่าอันที่แล้วมากๆนะ ก็ไม่แน่ใจว่าทางร้านเนี่ยเขาได้ให้กล่องเดิมของเจ้าเรือนนี้มาหรือเปล่า หรือว่าใช้กล่องอื่นก็ไม่รู้นะ ข้างในเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีหมอน แล้วก็จะมีแท็กที่เป็นกระดาษแบบนี้ ถ้าเป็นกล่องของตัวเรือนใหญ่อะมันจะเป็นกล่องสีน้ำเงินนะครับ กล่องของเจ้าเรือนแดงจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ จะมีโลโก้แบรนด์ CATOTAC ตรงนี้ ข้างในจะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีบุกำมะหยี่ มี CATOTAC เขียนตรงนี้นะครับ แต่อันเนี้ยได้มาได้มาแบบนี้ แบบนี้นะครับ เหมือนคนละแบรนด์กันเลย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันใช่กล่องของมันหรือเปล่า หรือว่าทางร้านเปลี่ยนกล่องมาให้นะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่า อ่า นาฬิกาเรือนนี้มันเป็นนาฬิกาค้างสต็อกใช่ไหม เท่าที่จับเนี่ยมันหมดสภาพนะครับ ตัวกำมะหยี่เองมันเป็นผงเป็นฝุ่นละ มันคงเริ่มหมดสภาพละ ร้านเขาเลยอาจจะเปลี่ยนกล่องมาให้ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ากล่องก็ดีครับ มีคุณภาพ ผมชอบนะ ผมชอบกล่องเขียวนี้นะ มาชอบมากกว่าอันเนี้ย กล่องเขียวแม่งด้วยสีมันด้วย นึกถึงไอ้นี่เลย พวกโรเล็กเลยนะครับ โอเคนะฮะ กล่องเป็นแบบนี้นะ สำหรับเจ้าตัวเรือนเล็กสองกษัตริย์เรือนนี้นะครับ กล่องจะไม่เท่ากัน สำหรับขนาดตัวเคสนะครับ ถ้าเราวัดจากจุดที่ยื่นที่สุดนะครับ ก็คือตรงนี้นะฮะ มาถึงตรงกาดตรงนี้นะครับ สามสิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ถ้าวัดชนเป็นมะยมเลยก็ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ถ้าเราวัดอย่างนี้ จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่จุดห้า นะครับ ก็นั่นแหละครับ ไซส์มันอยู่ที่ประมาณ สามสิบ สามสิบห้า สามสิบหก มิลนะครับ ผมตีว่ามันเป็นนาฬิกาไซส์ สามสิบหก มิลแล้วกัน นะ เพราะว่า ตัวเคสเองมัน มันจะผอมนะ ช่วงนี้ผอม ตรงนี้มันจะผอมหมดเลยนะครับ ลีบเล็กแต่ว่า ตรงกาดตรงนี้ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าเขาทำมาให้มันรับกับตัวเครื่องข้างในที่เขาใส่มานั่นเอง ความหนาของตัวเรือนนะครับ อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม มิลลิเมตรนะครับ ลักสายนะครับ จะอยู่ที่ สิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ลักสายหายากอีกแล้วนะ ลักถูกลักนะครับ สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ ไซส์นาฬิกาเรือนนี้มันจะเป็น อ่า มันจะเหมือนตัว Rolex ที่เป็น Lady Size นะครับ เพราะว่าลักสายของตัว Rolex เองเนี่ย ก็ใช้ สิบเจ็ด มิลลิเมตรเหมือนกันนะ สำหรับภาพรวมของตัวเรือนเนี่ยนะครับ ก็จะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัสดุนะครับ หรือว่าเรื่องตัว movement ข้างในทุกๆอย่างนะครับ จะเหมือนกับเจ้าตัว สี่สิบ มิลตัวนี้ หมดเลยนะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอบ insert ที่เป็นขอบฟิล์มนะครับ ก็จะเป็นขอบฟิล์มที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพอย่างที่ผมได้เคยพูดไว้ เกรดวัสดุในการผลิตก็จะเป็นเกรดที่ค่อนข้างดีเลยแหละนะครับ ก็สู้นาฬิกาแบรนด์ชั้นนำได้สบายนะครับ สู้ได้สบายๆเลยนะครับ ตัวกระจกเองก็จะเป็นกระจก mineral glass นะครับ เม็ดมะยม นะครับ เป็น เป็น อ่า ไม่ได้เป็นขันเกลียวนะ เป็นเม็ดมะยมธรรมดา นะครับ จุดไฮไลท์ของเรือนนี้อีกหนึ่งอย่างนะครับ ต้องใช้คำว่าเป็นไฮไลท์ของยี่ห้อนี้เลยนะฮะ คือเรื่องของตัว body ที่ใช้วัสดุสแตนเลสนะครับ ไม่ได้ใช้วัสดุที่เป็นเหล็กผสมนะครับ อันนี้ก็ผมว่าทุกคนรู้กันอยู่แล้วแหละนะครับ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยที่จ้องจะซื้อโมเดลตัวนี้อยู่นะครับ หรือว่าโมเดลที่เป็นไซส์ สามสิบหก มิลเนี่ย ก็คงจะสงสัยว่าตัวนี้จะเป็น body สแตนเลส เหมือนตัวใหญ่ด้วยหรือเปล่านะครับ ก็เป็นสแตนเลสนะครับ ให้ดูกันตามที่เห็นตอนนี้เลยนะฮะ เป็นสแตนเลส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนักๆตันๆเลยเหมือนกัน ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะหนักเล็กแต่มีน้ำหนัก นะครับ นี่นะครับ ด้านข้างก็จะปัดเงานะฮะ ส่วนด้านบนก็จะเป็นการ ปัดด้านมานะครับ ขัดด้านมาหมดเลยข้างบนนี่นะฮะ จริงๆเรามองจากสีตอนนี้ก็ดูออกแล้วนะ สแตนเลส ปัดเงากับงานชุบ โครเมียมเนี่ยสีมันไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะทำเหมือนตัวใหญ่เลย นะ ส่วนตัวที่ผมเลือกมาโมเดลนี้จะเป็นตัวสีสองกษัตริย์นะ ผมจะเอามาทำเป็นนาฬิกาวินเทจ นั่นเองนะครับ ก็เลยเลือกที่เป็นสีนี้มา จริงๆ ตอนแรกจะเอาหน้าปัดขาวด้วยนะครับ แต่ว่าคิดไปคิดมาเอาหน้าดำมาก่อน safe นะครับ หน้าดำนี่มันใส่ง่ายสุดแล้วไง หน้าขาวมันก็จะได้แบบวินเทจจ๋าเลยนะ แต่ไม่รู้คิดยังไง มันเปลี่ยนใจกระทันหันเปลี่ยนมาเป็นสีดำซะก่อนนะ นี่นะครับ ตัวฝาหลังเองก็จะเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นเลเซอร์นะฮะ CATOTAC จี เอ เก้าแปดศูนย์สองแปด นะครับ All Stainless Steel นะครับ กันน้ำ ห้า บาร์ ห้า เอ ที เอ็ม นะครับ กันน้ำ ห้าสิบ เมตรนะ ใส่ในชีวิตประจำวันได้แบบหายห่วงนะฮะ ฝาหลังนะครับ ก็จะเป็นฝาหลังเป็นฝาเกลียวนะฮะ สแตนเลสแบบปัดเงานะครับ ตัว body เองก็จะทำเหมือนกับเรือนใหญ่เลยนะครับ เหมือนกันเป๊ะนะครับ ก็คือเป็น body แบบขัดด้านนะฮะ นี่นะครับ จะเป็นขัดด้านมาหมดเลยข้างหลัง ตัวสายเองนะครับ ก็จะให้มาเป็นสายเหล็กพับนะครับ ตัวสายจะมีลักสาย สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ สำหรับ คลิปวิดีโอเนี้ยจะยังไม่มีการเปลี่ยนสายให้ดูนะครับ เนื่องจากว่าสายมันยังส่งมาไม่ถึงผมนะ ด้วยความที่สายมันเป็นลักสายพิเศษอะ ลักสายเลขคี่แล้วก็ไซส์เล็กด้วยนะครับ มันก็เลยหาสายที่มันมีขายแบบสำเร็จ แบบพวก สิบแปด ยี่สิบ อะไรเงี้ยยากหน่อย มันก็เลยต้องต้องสั่งตัด นะครับ แล้วก็ choice มันก็ แคบลงในการที่จะหาสายมาใส่ให้เขาอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ ถ้าผมรอสายเนี่ยก็คงไม่ได้ถ่ายคลิปสักทีนะ ก็เลยเอาไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูเรือนนี้เปลี่ยนสายเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงไว้ใน ชุมชนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะเอามาโพสต์ลงไว้ในชุมชน แล้วก็ทำเป็นคลิปสั้นคลิป short ลงไว้ให้ดูด้วยนะ ถ้าได้เปลี่ยนสายเขาแล้วนะ ส่วนสำหรับอันเรือนเนี้ยสังเกตไหมว่าผมยังไม่ได้แกะพลาสติกตัวสายออกเลยนะ เนื่องจากว่าตัวสายนี้ผมอยากจะเก็บไว้แบบนี้ เพราะผมคงไม่ได้ไม่ได้ใช้นะครับ ผมเปลี่ยนสายแน่นอนนะฮะ ตัวสายจะเป็นสายเหล็กพับ นะครับ เป็นเหล็กพับนะ นี่นะครับ สายนี้ไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับ เก็บแน่นอนนะฮะ ตัวบานพับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แข็งแรงเหมือนกันนะครับ ประมาณหนึ่งนะฮะ คือมันแข็งแรงกับพวกนาฬิกาจีนแน่นอนนะครับ Micro Adjust นะครับ จะมีมาให้ปรับทั้งหมด แปด รูนะครับ ตรงนี้นะฮะ เราจะมีมาให้ปรับ แปด รูนะ ซึ่งเจ้าเรือน สี่สิบ มิลเนี่ย จะมีมาให้ สิบ รูนั่นเอง แล้วก็เป็นบานพับ สอง ชั้น มีโลโก้ CATOTAC นะครับ เป็นการยิงเลเซอร์เข้าเนื้อเข้าลึกนะครับ ทุกอย่างเหมือนกับเรือน สี่สิบ มิลเลยนะครับ เพราะเขาเป็นรุ่นเดียวกันนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเรือนนี้ ตัวหน้าปัดเองนะ ก็จะเป็นหน้าปัดทรงแบบ เขาเรียกว่ายังไงทรงยอดฮิตนะครับ เป็น marker แบบขีดนะครับ ผมว่า หน้าตาแบบนี้คนจะชอบเยอะ นะครับ เยอะกว่าตัวที่เป็น สี่สิบ มิลนะครับ ที่ให้ ตัวหน้าปัดมาเป็นแบบ ตัวเลขแบบนี้ นะฮะ ไอตัวหน้าตาแบบตัวซ้ายเนี่ย ถ้าสมมติมาทำ สี่สิบ มิลจะขายดีกว่าตัวนี้อีกนะครับ เพราะว่า บางคนเขาก็ไม่ชอบนะหน้าปัดที่เป็นตัวเลขใหญ่ๆมาวางแบบเนี้ยนะเขาบอกบางคนคือเขาจะรู้สึกว่ามัน ขัดหูขัดตานะฮะแต่ถ้าเป็นหน้าตาแบบเจ้าเรือนเนี่ยก็สบายเลย คือใส่ง่ายสวยดูคลาสสิกนะครับ marker นะครับ ตรงเข็มชุดเข็มวินาทีเข็มชั่วโมงนาทีทุกอย่างทุกเข็มนะครับ จะมี พรายน้ำด้วยนะครับ สเปคพรายน้ำก็ ประมาณหนึ่งไม่ได้สว่างมากนะครับ แต่ว่ามันจะค่อนข้างอยู่ได้นาน แต่มันจะไม่ได้สว่าง ก็เป็นพรายน้ำแบบเกรดนาฬิกา interbrand ตัว starter ตัวเริ่มต้นนะพรายน้ำแบบเดียวกันเลยนะ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอขึ้นประกอบไว้ให้ดูกันด้วยนะครับ นี่นะฮะ เราจะให้ดูแบบระยะไกลนะครับ นี่คือความแตกต่างของไซส์เขานะครับ นะ ตัวขวาเนี่ย สี่สิบ มิลนะครับ ตัวเนี้ย สามสิบหก มิลลิเมตรนะครับ รวมถ้ารวมการ์ดนี้ก็ตีไป สามสิบเจ็ด มิล ขนาดของไซส์มันก็ค่อนข้างจะหาดูดูแตกต่างกันชัดเจนเลยนะ ความเล็กความใหญ่นะ ตัวนี้รักสาย ยี่สิบ มิลนะครับ ตัวนี้ สิบเจ็ด มิลนะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแล้วนะครับ แล้วแต่ความชอบเลย คือผู้หญิงใส่เรือนนี้ก็คือจบสบายนะครับ ไม่ได้มีอะไรแปลกนะครับ เพราะว่าในยุคปัจจุบันผู้ผู้หญิงนะครับ ผมเห็นหลายคนเลยนะที่ใส่นาฬิกาแบบ ซับมารีน หรือว่าใส่โรเล็กซ์เนี่ย เขาใส่ สี่สิบ มิลทั้งนั้นนะผู้หญิงเดี๋ยวนี้เขาก็ใส่นาฬิกาใหญ่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย กลายเป็นว่านาฬิกาพวกเนี้ยมันมาระบุเพศไม่ได้แล้วแหละว่าจะเป็น women size หรือจะเป็น men size อ่ะ คือมันใส่ด้วยกันได้หมดเป็นยูนิเซ็กเพราะว่าเอาจริงๆนะ นาฬิกาสองไซส์นี้นะครับ ถ้าในชีวิตประจำวันของผมจริงๆ ผมใส่ไซส์นี้มากกว่านะครับ ผมก็เลยตั้งใจจะปั้นเรือนนี้ ให้มันแบบเหมาะกับตัวเองนะฮะ เลยตัดสินใจสั่งสองกษัตริย์มา เพื่อจะเอาสายหนังมาใส่นั่นเองสำหรับตัว movement ของของรุ่นนี้นะครับ ก็ใช้เครื่องตัวเดียวกับตัวไซส์ สี่สิบ มิลเลยนะครับ เป็น Miyota สองหนึ่งหนึ่งห้า นะครับ ก็ไม่ต้องแกะเลยนะครับ ไปเช็คมาแล้วนะเป็นเครื่องญี่ปุ่นนั่นเอง เดี๋ยวผมจะขึ้นข้อให้ดูด้วยนะ สายเรือนเนี้ยผมยังไม่ได้ตัดออกเลยไม่ได้ข้อเดียวนะครับ เพราะว่าสังเกตได้เลยจากพลาสติกที่ผมยังไม่ได้แกะออก แต่ผมอาศัยการปรับผ่านรู Micro Adjust รูนี้แทนนะครับ จากรูเดิมนะครับที่มันจะอยู่ตรงนี้ ผมปรับสุดเข้ามาเบอร์สุดท้ายเลยนะครับ ก็เลยพอที่จะใส่ได้ แต่ว่ายังหลวมอยู่นะ แต่ก็พอใส่ได้ อย่างน้อยก็พอที่จะใส่ขึ้นข้อเอามาถ่ายให้ให้เพื่อนๆดูกันตอนนี้ได้นะครับ นาฬิกาไซส์ สามสิบห้า นะครับ บนข้อมือ หกจุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับ ข้อมือ สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ เรามาดูกันว่าออกมาจะเป็น feeling ประมาณไหนนะครับ ขึ้นข้อมาแล้วนะครับ ก็จะได้ feeling ประมาณนี้นะครับ กับนาฬิกาไซส์ สามสิบห้า สามสิบหก มิลนะครับ บนข้อมือเกือบเกือบเจ็ดนิ้วของผมนะก็ดูดีนะครับ จริงๆมันดูดีนะ ไม่ได้แย่เลย มันก็ไม่ได้ดูเล็กขนาดนั้น มันมันก็ไม่ได้ดูเล็กจนจนที่จะใส่ไม่ได้ เออ หรือว่าเพราะผมชอบนาฬิกาไซส์เล็กด้วยมั้ง ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้เล็กขนาดนั้น แต่ถ้าใครชอบนาฬิกาไซส์ใหญ่ก็ให้มองผ่านไปได้เลยนะครับ ให้มองผ่านไปเลย แล้วก็เรือนนี้นะครับ จะมีการเปลี่ยนสายแน่นอนนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ทำให้ดูในคลิปวิดีโอนี้นะ เพราะว่าผมยังเลือกสายไม่ได้ และสายที่สั่งไว้มันก็ยังไม่มาด้วย ถ้ามัวแต่รอรอมันมาก็ไม่รู้กี่วันจะได้ คลิปไม่ได้ถ่ายสักทีนะ ก็เลยเอามาถ่ายเป็นคลิปรีวิวเต็มของเรือนนี้ไว้ให้ดูก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนสายไปดูในชุมชนกับช็อตแล้วกันนะครับ นี่นะฮะ บอกเลยว่าออกแสงกลางวันเรือนนี้สวยมากๆนะครับ สวยกว่าที่เห็นในคลิปตอนนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าในคลิปมันเป็นแสงที่ผมถ่ายตอนกลางคืนแล้วก็ใช้ไฟสาดเข้ามานะ สีมันก็จะประมาณนี้แหละ แต่ว่าถ้าเราได้ออกแสงกลางวันเนี่ย เรือนนี้สวยมากบอกเลยนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ความโชคดีอีกอย่างหนึ่งนะเรือนนี้เรือนนี้ได้มาไม่มีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่อง กาวหลุดหรือว่าความเก่าของมันเลยนะเรือนนี้ได้มาค่อนข้างจะสภาพใหม่ นี่นะฮะเราลองเทียบไซส์กันให้ดูนะ เจ้าเรือนขวาเนี่ยไซส์สี่สิบมิลเนี่ยผมก็ได้มีการเปลี่ยนสายใหม่ นะครับไปถอดเอาสายของตัว Polaris นะครับ เอฟ สาม นะครับซึ่งตัวสายตัวนี้มันจะเป็นสาย ของนาฬิกาทรง Speedmaster นะครับมันก็เลยทำให้ lug เนี่ยเหลือช่องนิดหนึ่งนะครับข้างๆก็เหลือหน่อย ตรงนี้จะเหลือเยอะนะครับแต่ว่ากลับกลายเป็นว่ามันไม่น่าเกลียดและเสริมให้นาฬิกาดูบึกบึนขึ้นเยอะเลย นะเนี่ยเรือนนี้ชอบมากเพราะเปลี่ยนสายเรือนนี้กลับสวยอยู่ในเรือนเดิมของมันดูไม่ได้นะฮะ นี่นะครับเทียบกันนะอันนี้ให้เทียบขนาดไซส์ให้ดูนะ คราวนี้เรามาพูดถึงตัว bezel นะครับตัว bezel เองเนี่ยยังไม่ได้หมุนขอบให้ฟังใช่ไหมตัวเนี้ย ตัวเสียงของ bezel เองเนี่ยจะไม่ได้เหมือนกับตัวใหญ่นะฮะมันเหมือนกับว่าเสียงมันจะมีความแข็งและทื่อกว่านะครับเดี๋ยวลองฟังกันดูนะ นะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังเรือนใหญ่กันนะครับ เสียงไม่เหมือนกันเห็นไหม ตัวนี้จะมีความทื่อกว่านะเสียงเสียงมันจะไม่ได้กิ้งกิ้งเหมือนตัวเรือนใหญ่ นะ ก็ประมาณนี้นะครับส่วน feeling การหมุนความรู้สึกเนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีความแข็งหน่อยนะครับมีความแข็งแข็งนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างมั่นคงและก็แข็งแรงดีนะครับส่วนการคลอนของตัวขอบนะครับลองเย่อดูแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างจะแข็งแรงดีครับ แต่ว่า ก็ยังทำออกมา สู้เรือนใหญ่ไม่ได้นะเพราะว่าเรือนใหญ่เนี่ย แข็งปึกเลยนะครับนี่นะฮะเราจะลองเย่อกลับนะ เรือนนี้แข็งเลยนะครับแทบจะไปไม่ได้เลยแทบจะไม่คลอนเลยแต่ว่าเรือนนี้ แข็งเหมือนกันดีเหมือนกันแต่ว่าความรู้สึกเรารู้สึกว่าเรือนนี้ ตัวขอบ bezel ทำออกมาได้ดีกว่า หมายถึงว่าในการเยอะกลับนะ ไอเรือนนี้จะไปจะเยอะไปได้มากกว่า แต่ว่าถามว่าแข็งแรงไหมแข็ง ประมาณนี้นะฮะสำหรับการหมุนขอบ bezel ให้ดูนะนี่นะฮะสุดท้ายนี่นะครับจะมาพูดถึงราคาที่ผมซื้อ มาได้นะครับนาฬิกาเรือนนี้ผมซื้อมาจากร้านเดิมเลยนั่นแหละนะครับอย่างที่ทุกๆคนที่ได้ดูคลิปของตัวเรือน ไซส์สี่สิบมิลไปเนี่ยจะเห็นว่าใน Shopee หรือว่าใน Lazada เนี่ยมันจะมีร้านค้าที่ขายยี่ห้อนี้อยู่สองร้านนะครับซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือทั้งหมดนั้นนะคือร้านเดียวกันทั้งหมด นะครับและที่สำคัญผมจะบอก trick อย่างหนึ่งนะ ราคาที่เขาขายก็เท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้าง แล้วแต่โปรของแต่ละแอปนะครับมันก็ไม่เท่ากันบางเรือนนะฮะ ราคาแพงกว่าแต่ส่งฟรีบางเรือนถูกกว่าแต่ส่งไม่ฟรีนะครับ ไปชั่งน้ำหนักกันเอาเองไปหาวิธีการคิดคำนวณกันเอาเองว่าทำยังไงให้นาฬิกามัน ได้มาราคาถูกที่สุดอ่าคิดอย่างนั้นแล้วกันผมก็ใช้วิธีการคิดแบบนี้นะนาฬิกาเรือนนี้นะครับผมซื้อมาในในราคาสามร้อยสิบห้าบาท นะครับสามร้อยสิบห้าบาทสเปคเท่านี้ หาได้ที่ไหนบนโลกใบนี้ครับมันไม่มีหรอกครับร้านนี้เขาโละของทิ้งตามเคยนะครับสามร้อยสิบห้าบาทยังไม่รวมโค้ดส่วนลดนะครับผมได้เรือนนี้ในราคาโค้ดส่วนลดแล้วเนี่ยไม่ถึงสามร้อยครับประมาณสองร้อยกว่าบาท นะนี่คือราคาของเรือนนี้ที่ผมได้มานะหรือว่าเป็นตัวหน้าขาวด้วยที่เป็นสองกษัตริย์ก็เถอะนะครับก็ราคาจะอยู่ที่สามร้อยกว่า จะถูกกว่าตัวไซส์ใหญ่ร้อยหนึ่งว่างั้นเถอะนะครับถูกกว่าเนี่ยร้อยหนึ่ง นะสำหรับเรือนนี้นะเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ร้านค้าของเขาไว้ให้ใต้ description แล้วกันก็ลองไปกดดูนะเพราะว่าของเขาก็หมดไปเรื่อยๆแล้วแหละแทบจะไม่เหลือแล้วนะครับลองไปหาดูกันนะคิดว่า เขาก็คงขายได้เรื่อยๆแหละแล้วเดี๋ยวหลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไปก็คงจะ เกลี้ยงนะครับคงจะหมดเกลี้ยงไป นะก็ไปช่วยๆกันซื้อแล้วกันนะฮะสำหรับเรือนนี้ก็ผมมา recommend แล้วนะผมมา confirm มานะว่ามันเป็นนาฬิกาที่คุ้มที่สุดในโลกอะครับในราคานี้หาไม่ได้หรอกนะครับสำหรับใครที่ชอบนาฬิกาไซส์เล็กนะ ไปกดให้ไวนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อไปฝากแฟน เอาไปเลยครับเรียบหรูดูแพงใส่แล้วไม่อายใครแน่ๆนะครับเพราะว่า เนี่ยก็อย่างที่คุณเห็นนะครับเดี๋ยวในคลิปวิดีโอระหว่างที่ผมพูดไปก็จะเอาภาพวิดีโอในตอนแสงกลางวันมาลงไว้ให้ดูด้วยนะครับก็จะเห็นเลยว่ามันดูดีนะครับและเหมาะมากๆสำหรับใครที่อยากจะเอาไปใส่เป็นนาฬิกาวินเทจนะครับเปลี่ยนสายแม่งเลยนะฮะเท่แน่นอนนะครับ โอเคนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะฮะ ช่วยกันหน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับคนบ้านนาฬิกาหรือว่า Osmo Production ด้วยนะครับคลิปวิดีโอ เหล่านี้นะครับก็จะเป็นคลิปวิดีโอในช่วงท้ายๆของการใช้ชื่อ Osmo Production แล้วด้วยนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ ช่องนี้ก็จะเปลี่ยนชื่อใหม่เปลี่ยนรูปแบบใหม่หมดแล้วนะฮะก็ยังไงก็ช่วยกันมาให้กำลังใจมากดเม้นคุยกันเยอะๆนะครับช่วยกันมากดตั้งนะครับแล้วก็ช่วยกันแชร์ออกไปนะครับยังไงฝากด้วยนะครับอยากเจออยากดูนาฬิการุ่นไหนนะฮะอยากให้ผมรีวิวรุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็ลองมาเม้นคุยมาบอกกันได้นะฮะถ้าผมทำได้ผมก็จะทำให้ นะครับยังไงก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ ไปกดซื้อกันได้เลยนะครับ ตัวนี้ อันนี้ confirm ว่า เหมือนกันเลย นะ ไม่ซื้อจะเสียใจ